สมคิดเก็บของแล้ว ยินดีอนุทินนั่งนายก ขอทำตามสัญญาที่พูด บอกเรื่องปกติการเมืองประชาธิปไตยมีขึ้นมีลง เตรียมปรับโหมดเป็นฝ่ายค้าน รับพรรคเพื่อไทยตกต่ำต้องปรับตัวอย่างมาก เมื่อเวลา 11:10 น.วันที่ 9 กันยายน 2568 ที่ทำเนียบรัฐบาล ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสมคิดเชื้อคง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้ให้ทีมงานมาเก็บของจากห้องทำงานบนตึกบัญชาการหนึ่ง กล่าวให้สัมภาษณ์ว่า ส่วนตัวขอแสดงความยินดีกับนายกคนใหม่นายอนุทิน ชาญวีรกูล ตามหลักเราก็เป็นฝ่ายการเมืองก็เห็นว่า เขามาตามวิถีของระบบประชาธิปไตย เมื่อผลออกมาแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าประเทศเราก็ต้องเดินแบบนี้ ก็แสดงความยินดีกับรัฐบาลชุดใหม่ และเชื่อว่ารัฐบาลนายอนุทินจะทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ต่อสภา การเมืองก็อย่างนี้ ใครมาตามวิถีทางก็ต้องยอมรับ และตนยังทำงานจนถึงวันสุดท้าย จะไม่ทิ้งภาระให้ชุดใหม่ จะเคลียร์เอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อย แต่วันนี้มาเก็บข้าวของเพื่อจะกลับบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานี และต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน 2 ปีที่อยู่ที่นี่ ให้ความร่วมมือ ให้ความเมตตาดูแลพวกตนมาโดยตลอด แม้บางเรื่องอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร และขอยินดีต้อนรับรัฐบาลใหม่ และอยากให้ทำตามสิ่งที่พูดไว้ เมื่อถามต่อว่า ช่วงเวลา 4 เดือนที่เหลือพรรคเพื่อไทยในกลุ่มสสอีสานมีการคุยกันถึงเรื่องการเลือกตั้งแล้วหรือยังนายสมคิดกล่าวว่า ขณะนี้มีการประชุมกันอยู่ ซึ่งตนไม่ได้ไปร่วมด้วย คงมีการเตรียมการกันอยู่ตามปกติ โดยที่เราพูดคุยกันในส่วนของพรรคเพื่อไทย ก็คงมีการจัดบุคคล จัดคนทำงานปรับเปลี่ยนในบริบทของฝ่ายค้าน ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับสสเพื่อไทย เพราะส่วนมากเคยอยู่ฝ่ายค้านมาก่อนทั้งนั้น ถือเป็นวิถีทางของระบบประชาธิปไตย วันนี้เราเป็นฝ่ายค้าน พรุ่งนี้เราเป็นรัฐบาลก็สลับกันไป แต่ขอให้อยู่ในกรอบกติกานี้ อย่าลากออกกติกา ตนยอมรับในกติกาทั้งนั้น ถ้าเสียงส่วนมากเห็นว่าเอาอย่างนี้ก็เอาด้วย แต่วันนี้มีคนพยายามลากสิ่งอื่นๆเข้ามา ซึ่งเราไม่เห็นด้วย เมื่อถามต่อว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะมีคนย้ายไปขั้วอื่นอีกไหม นายสมคิดกล่าวว่า ตนก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน ก็มีบ้าง ยังไม่เยอะ และคนที่ไปแล้วก็มี อันนี้เราไม่ปิดบัง เพราะตอนโหวตนายกเราก็เห็นกันแล้ว ซึ่งพอยุบสภา ตนก็เชื่อว่าแต่ละพรรคก็มีการย้ายกันหมด ไม่ใช่เรื่องใหม่ การย้ายตอนยุบสภา การย้ายเปลี่ยนพรรคตนถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าจะผิดธรรมชาติหน่อยก็คือที่ไปก่อน ซึ่งก็ต้องทำใจ มันมีขึ้นมีลงเป็นปกติ เราขอยุบสภาไม่ได้ ทั้งภาวะพรรคเพื่อไทยที่มีการพูดกันข้างหลังว่า ตอนเราขอยุบสภาที่ยื่นไปในภาวะที่พรรคตกต่ำในภาวะที่พรรคเราไม่ได้เปรียบเลย แต่มันผ่านไปแล้ว อนาคตก็ต้องปรับตัวกันอย่างมาก นายสมคิดกล่าว
Music.